สวัสดีครับ กระเสข่าวดังมาแล้วครับ ติดต่อหลวงพี่ย้อยได้แล้ว เผยความจริงหลังกาโตะสึก ติดต่อหลวงพี่ย้อยได้แล้ว หลังหายตัวเงียบ จากกรณีกระแสข่าวคลิปเสียงที่ถูกระบุว่าเสียงคล้ายกับพระหนุ่มนักเทศน์ชื่อดัง ในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัวพันกับสีการายหนึ่งที่ชื่อตอง จนเป็นข่าวและถูกสนใจ รวมถึงมีการติดตามกันอย่างมากในโซเชียล จนกระทั่งเมื่อเวลา 21 นาฬิกา 34 นาทีของวันที่ 30 เมษายน เพจพงศกร จันทร์แก้ว ที่เป็นเพจของอดีตพระกาโตะ ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ลาสิกขา ท่ามกลางคณะสงฆ์ผู้ใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดในวันที่ 1 พฤษภาคม 65 ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าหลวงพี่ย้อย ซึ่งเป็นพระภิกษุที่เข้าร่วมกันให้ข้อมูลในเรื่องดังกล่าวนี้ ได้ออกแถลงการณ์กล่าวว่า อาตมาพระธนพล จักรวโร หรือหลวงพี่ย้อย ขอแจ้งแถลงการณ์คลิปเสียงที่เกี่ยวข้องกับคลิปดังกล่าว ที่สงสัยว่าจะเป็นพระนักเทศน์ชื่อดังกับสีกาสาว ที่สื่อมวลชนได้นำเสนออย่างต่อเนื่อง อาตมาได้ให้ข้อมูลบางส่วนในกรณีเดียวกันนี้ เพื่อมีวัตถุประสงค์ในการสอบหาข้อเท็จจริง หากพระนักเทศน์กระทำผิดจริง ก็ต้องมีการปาราชิกให้สึกออกจากความเป็นพระเสีย เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา แต่หากพยานหลักฐานยืนยันว่าผลการสอบสวนนั้นไม่ผิด ก็ได้เป็นผู้บริสุทธิ์ และทำหน้าที่ในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาต่อไป อาตมาบริสุทธิ์ใจ ไม่มีเจตนาที่จะกลั่นแกล้ง หรือทำไม่ดีโดยหวังให้มีความขัดแย้งกับผู้หนึ่งผู้ใดทั้งสิ้น ในเมื่อพระนักเทศน์ที่ต้องสงสัยได้สึกจากการเป็นพระเรียบร้อยแล้ว เรื่องทั้งหมดในทางธรรมวินัยก็ถือว่าจบสิ้น อาตมาขอยุติการติดตามและให้ข้อมูลในกรณีนี้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณพระสงฆ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สื่อมวลชนทุกสังกัดที่ช่วยกันทำให้เกิดการตรวจสอบพระนักเทศน์ และได้การตัดสินใจในการสึกการเป็นพระไปแล้ว ส่วนการสอบพระวินัยจะดำเนินต่อไปหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะสงฆ์ โดยตัวอาตมายืนยันจะคงทำหน้าที่ในการปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างนี้ตลอดไป เจริญพร พระธวัชพล จักรวโร หรือหลวงพี่ย้อย กล่าวย้ำในที่สุด ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ